อาเฮงอยู่ไหนวะอาเฮง เฮงอยู่ไหนวะ ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ อาเฮงทำอะไร อาเฮงนอนเล่นเหรอ ฮะอาเฮง อาเฮงมาอยู่ทำอะไรตรงนี้ หึ นี่เหรอ มาเร็ว คันเหรอ กลางคืนไม่หลับไม่นอนนะอาเฮงนะ กลางคืนไม่หลับไม่นอนไปวุ่นวายคนนู้นคนนี้นะ ฮะไปก่อกวนเขา ไปวุ่นวายเขา คันมากเหรอ คันมากเลย ง่วง ไปวัดกับพ่อไหมพ่อจะไปเที่ยววัดนะพ่อจะไปทำบุญไปไหม อาเฮงไปไหม อาเฮงไปไหม โอ้ยมือเขา มือใครนี่ คันไหม คันมากไหม โอ้ยจมูกแดงเลย จมูกแดงตาสวด <laughs> หนูตาสวดเขาเรียกหนูตาสวดหนูสิงตาสวด ไหนดูไข่เดี๋ยวดิ ขอดูไข่ไอเฮงหน่อยดิอุ้ย นี่มันไข่ไอเฮงเหรอ ไอเฮงไอเฮงไข่ใหญ่จังเลยว้าย นี่มันอะไรวะเนี่ยฮะ นี่มันอะไรนี่ฮะ นี่มันไข่ไอเฮงเหรอเนี่ย ฮะ โอ้ยไอเฮงไข่ใหญ่จังเลย เวลาเดินมันไม่กระดกหน้ากระดกหลังเลยลูกฮะ ฮะเฮง เวลาเดินไม่กระดกหน้ากระดกหลังนะมันหนักไข่นะ หัวเล็กนิดเดียวไข่เริ่มเลย เอาละเดี๋ยว พ่อไปแต่งตัวกันนะ แค่นี้นะ อ่ะจุ๊บกันนะ ไป ไปเร็ว